วิธีการ
อืม
ไปให้ถึง
อืม
แน่นอนมีหลายคนที่อาจจะ
ค่ะ
อยากจะลองไป ultra
อืม อันนี้พอดีเรามีทั้ง Ultra Trail แล้วก็ Ultra Road ในมุมมองตอนเนี้ยรู้คิดว่าทั้งสองอย่างเนี้ยมันจะต่างกันพอสมควรในเรื่องการเตรียมร่างกาย
ครับ
ทีนี้จะเอาในเรื่องของถ้าสนามถนนที่เป็น100กิโลแล้วกันนะคะ
ครับ
สนามถนน100กิโลเนี่ยก็จะเน้นแบบว่า คือเคย ถ้าเป็นคำแนะนำจากประสบการณ์ตนเองก็คือว่า มาราธอนเนี่ยให้ทราบตัวเองก่อนว่าที่ระยะมาราธอนตัวเองจบได้แบบไม่เหนื่อยจัดเนี่ยเอาถ้าจะเอา100กิโลให้จบนะคะก็คือมาราธอนเนี่ยต้องจบแบบไม่เหนื่อยจัดใน5ชั่วโมง
5 ชั่วโมงต้องสบายสบาย
ต้องสบายต้องแบบรู้สึกแบบ5กิโลเอ๊ย5ชั่วโมงแล้วมาราธอนเนี่ยไม่พังอะอีกสัปดาห์หนึ่งต้องวิ่งได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยคือคำตอบแรกส่วนอันที่2ก็คือถ้าเคยผ่านระยะแบบ50กิโลหรือว่ามากกว่านั้นมาสักครั้งถึง2ครั้งแล้วก็มันก็รับได้แบบไม่ได้เสียหายหลายเดือนเงี้ยค่ะก็เป็นคำตอบที่2ที่จะมาลงสนาม100
อืม ครับ
ทีนี้ถามว่าพอจะมาลงสนาม100เนี่ยทีนี้การเตรียมตัวก็จะเป็นอยู่ในช่วง
เดี๋ยวนะขอคือนี่
ค่ะ
ถ้าไม่เคยลง100
อา
หรือไม่เคยลง ultra
ค่ะ
แบบ road แต่เคยลง
อืม
ultra ใน trail สมมติว่าเคยลง 60
เนี่ยเลยเนี่ยเลยนี่เลย <chuckles>
สมมติเคยลง60แล้วก็จบแบบ
ค่ะ อืม
ตึงๆ
อืม
ไปได้ไหม
ไปได้ไปได้ดูที่ว่าระยะเวลาที่มันไม่กระชั้นชิดกันจนเกินไปร่างกายฟื้นฟูทันและ ขอให้เอาถ้าให้บอกระยะเวลาเลยก็น่าจะแบบห่างกันอย่างน้อยสัก3เดือน
เพื่อซ้อม
ให้ ใช่เพื่อซ้อมนี่3เดือนยังกระชั้นชิดไปเลยถ้าสมมุติว่าเพิ่งเคยจบ Ultra Trail ครั้งแรกมาแล้วจะมา100เลยเนี่ยมันต้องมีช่วงที่แบบฟื้นตัวก่อนแล้วก็มาเป็นช่วงซ้อมจริงๆช่วงซ้อมจริงๆประมาณ3เดือนอีกอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งแบบก็ต้องอย่างน้อยก็ต้อง4เดือนอะคิดว่า
ก็คือrecovery
นะคะ
เดือนหนึ่งแล้วก็ซ้อมอีก3
ใช่ค่ะ
เดือน
ใช่ๆประมาณนี้ค่ะ
หมอซายซ้อมยังไงฮะเอาเป็นคำแนะนำแบบ
อา
ที่เคยทำสำหรับ 100เนี่ย
ก็ ค่ะก็สำหรับพื้นฐานก็อย่างที่บอกค่ะถ้าเรารู้แล้วว่ามาราธอนเราจบแบบ4ชั่วโมงได้กว่าๆอะไรเงี้ยไม่เสียหายก็มาเน้นที่ว่า3เดือนที่ซ้อมกับตาราง100จริงๆจังๆอะค่ะก็แบบ อันแรกเลยคือเก็บ mileage เก็บ mileage ในแต่ละเดือนคือเดือนแรกเราได้ประมาณ250เดือนที่2 400เดือนที่3 400ประมาณนี้นะทีนี้หมายถึงว่า mileage แต่ละเดือนนะคะคือบางคนอาจจะแบบไม่ได้ ไม่ได้เขาเรียกบางคนอาจจะน้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้ก็แล้วก็จบ100ก็ได้นะคะแต่ถ้าหวังแบบจะจบแบบ สวยๆหน่อย ก็ขอให้ mileage ถึงประมาณนี้นะคะ
ย้ำอีกทีนะเดือนแรกประมาณ
เดือนแรกที่ประมาณ 200 ค่ะ 200 ของเรา 250 แล้วก็เดือน 2 400 เดือน 3 400 ค่ะ
อืม
ก็สัดส่วนเนี่ยจริงๆเนี่ย mileage อาจจะไม่ใช่เป็นตัวเลขที่แบบstrict ขนาดนั้น แต่ว่าสูตรการซ้อมในแต่ละสัปดาห์ จริงๆมันจะคล้ายๆล้อไปกันกับคล้ายๆกับมาราธอนแต่ว่าคือการเพิ่มระยะในแต่ละสัปดาห์ค่ะ เพิ่มแบบ 3 สัปดาห์เพิ่ม แล้วก็1 สัปดาห์ลด
อืม
นึกออกไหมคะเพื่อให้ร่างกายเริ่มมีช่วงได้ recovery บ้าง
เป็นขั้นบันไดแล้วก็
เป็นขั้นบันได
ฟีด
ใช่
ฟีดเพื่อให้ Recovery ทันแล้วก็ขึ้นบันไดต่อ
ค่ะ ใช่ แล้วก็ขึ้นต่อใช่ค่ะยกตัวอย่างอย่างที่ตัวเองซ้อมเนี่ยก็คือประมาณ 4-5 วัน แล้วก็แบบค่อนข้าง flexible นะคะ ปรับได้ ก็คือวันจันทร์เป็นวันพัก วันอังคารเป็นวันlong run ประมาณ 15 กิโลนะคะ 15 กิโลส่วนใหญ่จะใส่เขาเรียกว่า pace ที่แบบ easy ค่ะ
อือฮึ
คือแบบhalf pace M pace อะไรอย่างเงี้ยค่ะผสมผสมกัน
Half pace marathon pace
อ่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็วันพุธเป็น easy day easy day แบบไป easy day จริงๆแบบวันjog
jog
8 กิโล 10 กิโลพฤหัสก็เป็น 15 กิโล M pace อีกนะคะแล้วก็พฤหัสกับศุกร์เนี่ยจะสลับกันศุกร์ก็อาจจะพักเป็นแบบ cross body cross training ใช่ค่ะ
Cross training
แล้วก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยไม่ได้เน้นเป็นแบบระยะแต่เน้นเป็นชั่วโมง ก็คือ
อ๋อระยะเวลาบนเท้าตัวเอง
ใช่ค่ะ time on feet ค่ะ
Time on feet
ใช่ค่ะ ก็เสาร์แบบเช่นแบบเดือนแรกเงี้ยเสาร์ก็จะเป็นแบบ2 ชั่วโมง อาทิตย์ 3 ชั่วโมง
มันคือ back to back ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะมันคือ
อ่า
back to back แบบนึง
เสาร์2 ชั่วโมงอาทิตย์3 ชั่วโมงอันนี้คือเดือนแรก
เดือนแรกค่ะ
แต่ว่าไส้ในตรงกลางนี่เหมือนกันหมดถูกไหม
คล้ายๆจะมีแบบ
คล้ายๆกัน
แบบซึ่งเราก็ไม่ strict กับไส้ในเท่าไรเพราะเราก็แบบเหมือนคือแบบว่าเราอาจจะ10โลบ้าง12โลบ้างแล้วก็ได้อะไรเงี้ย
มันคือสะสมต่อเนื่องให้มันสะสม
ใช่ค่ะ
mileage ได้อย่างที่บอกแต่ว่าไปเน้นตรง
ใช่ค่ะ
back to back
เน้น back to back กับอันที่ไอ้ตรงระหว่างสัปดาห์เนี่ยมันเหมือนเป็นการทำให้เราคุ้นชินกับ pace ที่เราต้องใช้ในสนามค่ะพี่คือเหมือนแบบว่า
อ๋อ
pace ที่เราใช้ในสนามจริงๆอะมันจะค่อนข้างไปทางมีช่วงบางช่วงที่เราเป็น half pace บางช่วงที่เราจะเป็น M pace
อ่า
คือเหมือนมีแบบผสมๆแล้วบางช่วงที่แบบเหมือนแรงเราดีดเราก็ไปได้มากกว่านั้นก็ไม่เป็นไรอันนี้คือเหมือนล้อกันกับตอนที่เราจะต้องใช้มันจริงๆอะค่ะอา
คือจำลอง pace ที่แข่งในวันธรรมดา
ใช่จำลองสถานการณ์ใช่ ใช่ๆใช่ ค่ะ
M pace กับ Half pace
อ่า ใช่ M pace กับ Half pace เป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ในสัปดาห์กลางสัปดาห์
กลางสัปดาห์
ส่วนเสาร์อาทิตย์จะอย่างที่บอกค่ะคือเป็นชั่วโมงพอแบบ2ชั่วโมง3ชั่วโมง3สัปดาห์ติดกันเงี้ยแล้วก็สัปดาห์ถัดมาก็อาจจะลดเหลือแบบชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมงเงี้ยค่ะอา
อืม
แล้วก็จนแบบเข้า peak ไปเรื่อยๆอะค่ะ step อย่างที่ว่าไปอะค่ะจนแบบเข้าเดือนสุดท้ายก็คือสูงสุดที่แบบเสาร์4ชั่วโมงอาทิตย์5ชั่วโมงเงี้ยค่ะ
เสาร์4 ชั่วโมงอาทิตย์5 ชั่วโมงในเดือนสุดท้ายต่อเนื่องกันทุกวีค
ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles>
แล้ว taper กี่
ทุกอย่าง
week
Taper ของเรา2 week ค่ะ
taper 2 week นะครับก็คือ2
ค่ะ
week สุดท้ายก่อนที่จะวันแข่งเนี่ยก็ให้ลดระยะถูกไหม
อืม ใช่ค่ะลดระยะแล้วก็จะเหลือแบบเหมือน easy แบบชั่วโมงเดียว2ชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะ
แต่
อืม
ไอ้2สัปดาห์ไอ้2สัปดาห์ peak เนี่ยก็คือ4กับ 5
ค่ะ 4 กับ5ชั่วโมงซึ่ง <chuckles> ถามว่าเราไม่ได้100%นะแต่แบบอันนี้คือตั้งใจว่าคือหมายว่าที่4ชั่วโมง5ชั่วโมงเนี่ยเราสมมุติว่า3สัปดาห์เนี่ยเราได้แค่แบบ ครึ่งเดียวอะไรอย่างเงี้ยอีกครึ่งหนึ่งเราก็ไม่ไหวมันเหนื่อยก็ต้องพักอะไรอย่างเงี้ย
เหมือน เหมือนซ้อมมาราธอน2 วันติดต่อกันเหมือนแข่งมาราธอน2วันติดกัน
อืม ใช่ๆเอาเพื่อนมันจะรู้เลยว่าแบบวิ่งมาราธอนทุกสัปดาห์เลยอะ
อ๋อเพราะ4 ชั่วโมงกับ5 ชั่วโมง
อืม ใช่ค่ะคือจะแบบ40กิโล45กิโล50กิโลแบบทุกสัปดาห์เลย
เป็นมาราธอน pace หรือว่าเป็น
เป็น <tsk> เขาเรียกว่ามีส่วนใหญ่เป็น
long run
M pace ผสมกันกับ ความแบบคล้ายๆจะส่วนไม่มีคำศัพท์เนี้ย Ultra pace เราเรียกว่าแบบ เออคือเหมือนแบบจริงๆก็คือเดินนั่นแหละคือแบบผสมกันกับเดิน
ultra pace time on feet
ใช่เน้นแบบ time on feet โดยที่แบบไม่ได้พักนานให้มันต่อเนื่องเงี้ยค่ะ
ก็คือจำลองความเมื่อยของขาที่
อืม ใช่ค่ะ
จำนวนชั่วโมง
ใช่ค่ะ
4ชั่วโมง5ชั่วโมงต่อกัน back to back
ใช่ คืออันเนี้ยเคยฟังจากแบบ หลายท่านแล้วก็พี่ณเองก็แนะนำเนี่ยค่ะว่าแบบถ้าให้เป็นชั่วโมงที่ระหว่างเราแบ่งเช้าเย็นกับเราต่อเนื่องยาวนานให้ได้นานที่สุดอะ ยาวนานจะได้ประโยชน์กว่าในระยะที่เราตอนใกล้แข่งนะคะเหมือนความชินของแบบกล้ามเนื้อเล็กโดยเฉพาะเท้าที่มันมักจะล้าไวๆเนี่ย
อืม
มันจะ
โอเค
มันจะชัดกว่าการที่แบบแบ่ง split เป็นเช้าเย็นเนี่ยค่ะ
ก็คือความหมายคือ long run ต้อง long run ต้องลอง
ใช่ลอง
สมมติ4ชั่วโมงจะไม่แบ่งเป็นเช้า2เย็น2ก็คืออัดไปเลย 4
ใช่ๆ <chuckles> ใช่ใช่ค่ะ
วันเสาร์นี่4พรุ่งนี้ 5ก็ต้อง5 ยาว
อา อาอย่างงั้นเลย ใช่ๆ
จะไม่ย้วยย้วยแช่แช่ไม่เอา
ไม่ได้แบบมีการแบ่งมันนะ <chuckles> อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ว่าในเดือนแรกอาจจะไม่ strict ขนาดนี้แต่ว่าเรามาเริ่มแบบเข้มก็คือเดือนแบบช่วงสองเขาเรียก 6ถึง ขออภัยก่อนหน้า6-8สัปดาห์เหมือนแบบมันไม่ใช่เดือนหนึ่งอะมันเดือนครึ่งถึง2เดือนก่อนหน้าแข่งอะค่ะ
อืม ก็คือก่อน
ก็
taper
ก่อน taper ใช่
จังหวะ peak นั่นเอง
จังหวะ peak ซึ่งแบบตอนนั้นเนี่ยก็จะเสาร์อาทิตย์จะเน้นแบบ time on feet เยอะๆค่ะ ค่ะ
week สุดท้าย
อืม
เดือนสุดท้ายก่อนช่วง
อืม
peak เนี่ยมันก็คือ400
ม4อ๋อ400 mileage ใช่
monthly
month ค่ะ
มัน
ต่อเดือนนะคะก็คือ เดือนสุดเดือนที่2ของเราเนี่ยได้420เดือน
420
ส่วนเดือนที่3เราได้405หรือ410ประมาณเนี้ยค่ะ
ก็ประมาณสัปดาห์ละ100นิดๆ100 กว่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะประมาณนั้น
ต้องทุ่มเทเนาะ
เออ <chuckles> ก็ใช่ดังนั้นก็คือถามว่าตอนแรกอะมีคนถามบอกว่าถ้าใช้อะไรคือแบบอยากจะไปจบ100อะใช้อะไรก่อนเราตอบเลยใจ เพราะว่าแบบมันไม่ใช่ใช้ใจในสนามอะมันเหมือนไม่ใช่แบบเพราะใจจริงๆคือส่วนใหญ่คือตอนมาซ้อมเพราะว่าแบบถ้าไม่เอาใจมาซ้อมมันก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่ไม่ได้ว่าไปใช้ใจวันแข่งนะแต่ความหมายคือใช้ใจสำหรับซ้อมถูกป่ะ
<laughs> คือใช่ๆ
แต่ว่าวันจริงก็ต้องใช้ใจด้วยแหละ
ใช่วันจริงก็ใช้ใจค่ะแต่ก็คือมันมาถึงจุดวันแข่งแล้วไงอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบวันซ้อมเนี่ยเป็นวันที่แบบโอ้โฮเราก็สู้กับตัวเองเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าใช้ใจวันซ้อมเยอะหน่อยวันแข่งก็ใช้ใจน้อยหน่อย
อะฮะ อืม อาอย่างงั้นอย่างงั้นอย่างงั้นแบบ
<laughs> มันไม่เหนื่อย
อย่างสมมุติแบบเสาร์อาทิตย์เงี้ยก็ต้องแบบเฮ้ยตื่นตี 4อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
อืม
บางวันตื่นไม่ทันก็เราก็จะออกแบบบ่ายโมงยันค่ำอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะ
อื ม โอเค
อืม
ฝากสำหรับคนอยากไปร้อย
อืม อืมก็อย่างที่กล่าวไปอะค่ะก็คือใจมาก่อนคือแต่คำว่าก่อนที่จะใจมาเนี่ยถามตัวเองให้ได้ก่อนน่ะค่ะว่า ทำไปเพื่ออะไร <laughs> ทำไปเพื่ออะไรใช่เพราะว่าถ้าแบบถ้าเราไม่ตั้งคำถามเนี้ยกับตัวเองอะสุดท้ายแล้วแบบ
จะทำทำไมใช่ไหม
มันอาจจะไม่ได้เติม ต่อให้จบอะมันอาจจะไม่รู้สึกแบบเติมเต็ม
<laughs> แล้วไงวะอะไรเงี้ย
<chuckles> แล้วไงจบทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็แบบพอแบบมีคำถามให้กับตัวเองแล้วเดี๋ยวก็แล้วก็เอาใจนั้นน่ะเข้ามาแบบอยู่กับการซ้อมถามว่าต้องแบบซีเรียสไหมไม่หยอกบอกเลยว่าอย่าไปซีเรียสค่ะรีแลกซ์
อืม
รีแลกซ์คือดีที่สุดเพราะว่าตอนซ้อมเป็นช่วงที่มีความสุขแบบ เออทุกการซ้อมต้องแบบ relax ไม่เครียดแล้วก็มันจะทำให้เราแบบไปถึงจุดที่แบบ
อืม
หมายว่า <tsk> สะสมได้ถึงแล้วเราก็ไม่บาดเจ็บด้วยอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม เพราะจะไปรอวันแข่งแล้วมีความสุขวันเดียว
อืม <chuckles>
ก็ทรมานเกินไปเนาะ
ก็อืมๆก็ถามว่ามีคน
<laughs> วันซ้อมต้องสุขต้องสนุกกับสุขด้วยเนาะ
ใช่ๆๆเราแบบเราส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าถ้าถามเรื่องการวิ่งเนี่ยเรามีความสุขกับการซ้อมมากกว่าการไปวิ่งในวันจริงอีกอืม
อืม ขอบคุณหมอซายมากครับ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับโอเค
ค่ะ
โอเคโอเค โอเคยืนเท่ๆนะเดี๋ยว กล้องจะวิ่งไป หนึ่งสองสาม มองกล้องยิ้ม โอเค วิ่งอย่างนี้